ChampiOnOK ขอบคุณสำหรับการเดินทางร่วมกันมาจนถึง 100,000 sub ยังคงทำคลิปมอบความสุขกันต่อไปเรื่อยๆ และเป้าหมายใหม่ของเราคือ 200,000 sub ล่าสุดช่องของเราเนี่ยก็ได้เปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับ หรือจะกด Super Thanks ก็สะดวกดีนะฮะ QR Code ก็มีพร้อมนะครับ ทุกคนสามารถร่วมสนับสนุนกันได้นะฮะ และอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับทุกๆคนก็คือ ช่องของเราได้เพิ่มกำลังการอัพคลิปขึ้นเป็น 2 คลิปต่อ 1 สัปดาห์ คลิปจะลงทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์ครับ ตอนนี้เราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับกลับมาในภาคที่ 2 ของเรื่องราวนักต้มตุ๋นตะลุยหมู่บ้านวิญญาณคนหายสาบสูญต้องบอกเลยว่ายังมีปมอีกมากมายที่น่าสนใจน่าสนุกและขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในภาค 2 ตัวละครหลักๆ ในภาคแรกเนี่ยมาครบกันทุกคนเลยละครับ ก่อนเริ่มเล่านักต้มตุ๋นตะลุยหมู่บ้านวิญญาณภาค 2 ใครที่ยังไม่ดูภาค 1 แนะนำให้กดไปที่เครื่องหมายตกใจด้านบนขวาได้เลยนะครับ หากพร้อมแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์ จากนั้นเราก็ไปเริ่มเรื่องราวนักต้มตุ๋นตะลุยหมู่บ้านวิญญาณคนหายสาบสูญภาคที่ 2 กันได้เลยครับ เริ่มต้นเรื่องราวด้วยการที่โทมัสกำลังคุยกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งอยู่เมื่อ 1 ปีก่อน โทมัสเล่าเรื่องราวของพระเอกและลุงจางให้กับเด็กหนุ่มดังกล่าวฟัง เรื่องที่ว่าลุงจางและพระเอกช่วยเหลือในการตามหาศพของคนในหมู่บ้านดูอนแห่งนี้ นอกจากนี้ยังคอยไปดูครอบครัวของผู้ที่สูญหายที่ติดอยู่ในหมู่บ้านดูอนให้กับคนในหมู่บ้านอีกด้วย โทมัสมองลุงจางและพระเอกเปรียบเสมือนครอบครัวของเขาครับ เวลาผ่านไป 2 ปีด้วยกันครับ นับตั้งแต่ลุงจางและพระเอกไม่เห็นหมู่บ้านวิญญาณ ลุงจางนั่งอยู่ในสวนของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง และดูเหมือนว่าลุงจางแกจะป่วยหนักนะครับ น้องจงอาได้เข้ามาดูแลลุงจางที่ป่วยนี้ ขณะเดียวกันพระเอกก็ร้องไห้ราวกับว่านั่นคือวาระสุดท้ายของลุงจาง โดยพระเอกกำลังอยู่กับเฒ่าแก่ทรงเสียคนหนึ่งครับ เขากำลังมองดูลุงจางพร้อมกับพระเอกที่ร้องไห้ไปด้วย เฒ่าแก่ดังกล่าวสั่งให้ลูกน้องคอยจับตาดูลุงจางและน้องจงอาเอาไว้ จากนั้นเขาก็เดินไปกับพระเอก โดยเสี่ยดังกล่าวเป็นเสี่ยที่รับซื้อขายอวัยวะนั่นเอง พระเอกตีเนียนว่าลุงจางคือพ่อของตน โดยบอกว่าพระเอกต้องการเงินเพื่อไปผ่าตัดและร้องไห้ออกมาครับ เสี่ยได้ยื่นเงินจำนวนหนึ่งให้กับพระเอกแล้วล่ะ พระเอกรับมันและเล่นละครเรื่องลุงจางต่อ น้องจงอาแล้วก็ลุงจางได้เข้ามาในโรงพยาบาลแล้ว น้องจงอาได้ฝากลุงจางไว้กับพยาบาลคนหนึ่ง ขณะที่ลุงจางถูกเข็นรถอยู่นั้น ลูกน้องเสี่ยก็เดินตามลุงจาง ทว่าก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดีนะครับ ลูกน้องเสี่ยเลยเหลือบไปมองอย่างใจฟูครับ จึงทำให้คาดกับลุงจางจนได้ ลุงจางปรากฏตัวขึ้นในชุดรปภ ส่วนน้องจงอาก็ใส่แว่นดำเดินตีเนียนออกมา และใช่แล้วล่ะฮะ พระเอกลุงจางและน้องจงอาวางแผนต้มตุ๋นสร้างความยุติธรรมพร่ำเพรื่อกันอีกแล้ว โดยการหลอกเอาเงินของคนขายอวัยวะไปคืนให้กับคนที่เดือดร้อน พระเอกถูกจับได้จึงถูกไล่ล่าโดยลูกน้องของเสี่ยแล้วล่ะ เสี่ยด่าพระเอกยับเลยล่ะครับ ในเรื่องที่กล้ามากมาหลอกลวงเขา พระเอกกำลังถูกลากไปผ่าตัดเพื่ออวัยวะไปขายแทนแล้วล่ะครับ ทว่าสายสืบชินก็ปรากฏตัวขึ้นซะก่อน สายสืบชินเรียกพระเอกโดยใช้ชื่อจากนามบัตรเมื่อครั้งตอนเริ่มต้นเรื่องภาคที่1นะครับ นั่นก็คือชื่อคิมซอกฮุนนั่นเอง โดยข้อหาที่พระเอกโดนนั่นก็คือต้มตุ๋นฉ้อโกงนะครับ พระเอกฟ้องสายสืบชินเรื่องที่ว่าเสี่ยเสื้อลายเป็นผู้ขายอวัยวะ สายสืบชินเล่นละครตีเนียนว่าพวกนี้น่ะหรอขายอวัยวะ สุดท้ายแล้วจึงทำให้เสี่ยดังกล่าวเนี่ยกลัวตำรวจจะจับนะครับ เขาจึงได้ยอมถอยไป เมื่อเสี่ยเสื้อลายไปปุ๊บพระเอกก็พูดว่าสายสืบชินมาถูกคิวเลยนะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่ถูกคิวอะไรหรอกครับคนที่โทรแจ้งให้สายสืบชินมาช่วยพระเอกนั่นก็คือน้องจงอานั่นเองสายสืบชินจึงตกกระไดพลอยโจรนะครับเข้าร่วมแผนการของพระเอกในการหลอกเอาเงินเสี่ยเสื้อลายขายอวัยวะไปซะงั้นครับและนี่คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของ Missing the Other Side ในภาคที่2ครับโดยต่อมาครับพระเอกขับรถกลับมาที่บ้านใหม่ของพวกเขาน้องลูกม้า2ตัวเติบโตกันแล้วนะครับลุงจางบอกพระเอกว่าเห็นไม่ออกมาสักทีนะครับก็เลยสงสัยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าส่วนน้องจงอาก็ไม่รอช้าครับเห็นพระเอกออกมาช้าก็เลยโทรไปตามสายสืบชินเนี่ยให้มาช่วยทันทีนะฮะน้องจงอาเริ่มทวงค่าเช่าบ้านจากพระเอกและลุงจางโดยพวกเขาตกลงกันว่าเมื่อย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วทุกๆคนต้องแชร์ค่าบ้านเท่าๆกันนะครับทว่าพระเอกและลุงจางของเรานั้นไม่มีงานเป็นชิ้นเป็นอันครับเพราะเอาแต่ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนกันอยู่นี่แหละน้องจงอาหงุดหงิดอย่างมากทว่าลุงจางและพระเอกก็บ่ายเบี่ยงเรื่องนี้แล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าเช่ากันครับพระเอกถอนเงินจากธนาคารที่โกงมาจากเสี่ยขายอวัยวะพลางรู้สึกผิดต่อน้องจงอานะครับเรื่องค่าเช่าพระเอกเอาเงินดังกล่าวเนี่ยให้แม่ลูกคู่หนึ่งโดยพระเอกให้เงินที่โกงมาจากเถ้าแก่อวัยวะให้กับแม่น้องที่นอนอยู่บนเตียงเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับพระเอกยังพูดเรื่องราวที่ว่าการปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับซึ่งในตอนแรกแม่คนนี้แหละจะไปจ้างให้เสี่ยขายอวัยวะเนี่ยทำการปลูกถ่ายอวัยวะให้เธอแต่กลับโดนเสี่ยขายอวัยวะโกงเงินนะครับพระเอกเลยต้องไปโกงคืนอีกทีนึงเพื่อนำเงินมาคืนให้กับแม่มาใช้รักษาน้องที่นอนอยู่บนเตียงนั่นเองในตอนแรกแม่จะไม่รับเงินจากพระเอกครับแต่พระเอกก็บอกว่ามีเมื่อไหร่แม่น้องอ่ะค่อยมาคืนเงินก็ได้สายสืบชินกำลังคุยกับสายสืบแพ็คอยู่โดยปัจจุบันสายสืบแพ็คบ่นเรื่องเงินเดือนเมื่อภาคที่แล้วเนี่ยจำได้กันใช่ไหมล่ะครับตอนนี้เขาได้เลื่อนขั้นแล้วนะครับเป็นหัวหน้าหน่วยบุคคลสูญหายแทนหัวหน้าเก่าของเขาแล้วนะครับโดยหัวหน้าเก่าของเขาย้ายไปอยู่หน่วยปราบปรามยาเสพติดแทนวันนี้เองครับสายสืบชินกำลังสืบคดีเด็กหนุ่มที่สูญหายนะครับเขาได้เดินทางมาอย่างบ้านหลังหนึ่งพร้อมกับคุยโทรศัพท์กับสายสืบแพ็คสายสืบชินมาที่บ้านหลังนี้เป็นระยะเวลา3เดือนแล้วล่ะครับแต่ยังไม่พบคนสูญหายที่เขาต้องการเจอสายสืบชินก็มาสืบตามปกตินั่นแหละครับเนื่องด้วย3เดือนยังไงคนที่ตามหาเนี่ยต้องมาอยู่บ้านแน่นอนนะครับซึ่งโดยปกติแล้วประตูบ้านเนี่ยจะไม่ได้ล็อกนะครับในช่วง3เดือนที่ผ่านมาแต่วันนี้เองครับมันดันล็อกซะอย่างนั้นสายสืบชินก็เลยสงสัยนะครับโดยชายที่สายสืบชินกำลังตามหาเขาอยู่บ้านนะครับชายดังกล่าวชื่อว่าจอห์นแดกยองหรือว่านายจอห์นนายจอห์นกำลังอยู่ที่บ้านแล้วก็ถูกชายชุดดำปริศนา2คนเนี่ยจับมัดตัวอยู่โดยชายชุดดำทั้งสองถือยาเสพติดไว้ที่มืออีกด้วยเมื่อมันได้ยินเสียงสายสืบชินจากหน้าบ้านมันก็ได้ขู่ให้นายจอห์นนั้นเงียบครับสายสืบชิน skill ขี้สงสัยเริ่มทำงานจากประตูบ้านที่ไม่เคยล็อกจู่ๆก็ล็อกนั่นเองครับสายสืบชินตัดสินใจปีนเข้าไปภายในบ้านของนายจอห์นสายสืบชินไม่ทันระวังตัวครับจึงถูกฟาดที่ด้านหลังจนสลบไปโดยต่อมาสายสืบแพ็กก็มาพบสายสืบชินที่บ้านของนายจอห์นเลยพาตัวสายสืบชินมาที่โรงพยาบาลครับสายสืบแพ็กแจ้งว่าก่อนจะเข้าไปสายสืบชินได้โทรแจ้ง119ก่อนจะเข้าไปอีกด้วยครับสายสืบชินยืนยันว่าตัวเขานั้นไม่ได้โทร119ตอนที่บุกเข้าไปในบ้านนายจอห์นครับตำรวจสายตรวจสืบสวนเบื้องต้นว่าเป็นการปล้นธรรมดานะครับเนื่องจากภายในบ้านของนายจอห์นนั้นมีทรัพย์สินมีค่าหายไปหลายอย่าง ลุงจางปลุกพระเอกและชวนไปธนาคารด้วยกัน โดยทั้งคู่จะไปกู้เงินเพื่อมาหาค่าเช่าจ่ายให้น้องจงอานะครับ ทั้งคู่ตระเวนไปหลายธนาคารแน่นอนว่ามันไม่อนุมัติครับ เพราะรายได้และ statement ของพระเอกและลุงจางมีเงินเข้าออกน้อยเกินไป พวกเขาตัดสินใจถอนเงินทั้งหมดออกมารวมกัน แต่มันก็น้อยเกินกว่าจะนำไปลงทุนหรือไปจ่ายค่าเช่า หรือค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ให้กับน้องจงอาครับ พระเอกและลุงจางตกลงกันว่าเราต้องหางานที่จริงๆจังๆทำเงินกันสักทีนะครับขืนอยู่แบบเนี้ยใช้ความยุติธรรมพร่ำเพรื่อเนี่ยจะอดตายกันหมดนะครับลุงจางบอกว่าตอนนี้ลูกน้องเก่าลุงจางเปิดโรงงานว่าจะไปของานทำกับลูกน้องเก่า พระเอกเลยขอให้ลุงจางนั้นพาพระเอกเนี่ยไปฝากด้วยนะครับลุงจางขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วล่ะครับในคาเฟ่พระเอกจึงนั่งอยู่คนเดียวและแอบได้ยินบทสนทนาแปลกๆของป้าคนหนึ่งโดยป้าดังกล่าวครับกำลังคุยกับอัยการอยู่ในเรื่องที่โดนขโมยสมุดบัญชีไปทำบัญชีม้าอัยการนัดให้ป้าดังกล่าวมาเจอกันที่คาเฟ่แห่งนี้แล้วก็จ่ายเงินให้กับอัยการจะช่วยนะครับต่อมขี้สงสัยพระเอกเริ่มทำงานเช่นกันพระเอกคิดว่าคงมีอะไรไม่ชอบมาพากลป้าอาจจะคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่แน่ๆพระเอกตัดสินใจไปคุยกับป้าเพื่อเตือนว่าป้ากำลังโดนหลอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในทีแรกคุณป้าแกก็ไม่เชื่อนั่นแหละครับแต่เมื่อพระเอกค่อยๆอธิบายก็เชื่อจนได้ป้าบอกพระเอกว่าคนที่เป็นอัยการจะมาถึงในไม่กี่นาทีนี้แล้วป้าก็บอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปแล้วด้วยว่าได้ใส่เงินที่ว่าเป็นค่าจ้างให้อัยการเนี่ยไว้ในตู้ล็อกเกอร์รถไฟฟ้าใต้ดินครับพระเอกพลางพูดว่าถ้าหากมันจะหลอกป้าจริงๆจะต้องส่งคนเนี่ยมาแอบดูลาดราวบริเวณคาเฟ่แน่ๆหรืออาจจะมีพวกมันอยู่บริเวณนี้ครับแน่นอนว่ามันมีจริงๆนั่นแหละครับตามที่พระเอกสันนิษฐานเมื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันได้ยินบทสนทนาระหว่างพระเอกและคุณป้ามันเลยรีบหนีออกมาจากคาเฟ่ไปเอาเงินที่ป้าบอกว่าใส่ไว้ในตู้เก็บของสาธารณะแล้วล่ะชายใส่หมวกดำที่น่าสงสัยอีกคนเห็นแล้วล่ะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันเพิ่งออกไปจากคาเฟ่ครับชายสวมหมวกก็เลยแกล้งพูดลอยๆขึ้นมาว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หนีไปเมื่อครู่พระเอกได้ยินคำพูดของชายหมวกดำแล้วล่ะครับจึงรีบวิ่งไล่หลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปขณะเดียวกันลุงจางที่กลับมาจากห้องน้ำก็ได้โทรแจ้งตำรวจเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์พร้อมทั้งมองชายหมวกดำไปด้วยในเวลาเดียวกันพระเอกที่ไล่หลังก็เจอเข้ากับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มาเอาเงินในตู้ล็อกเกอร์จนได้ครับการไล่ล่าที่แท้จริงจึงได้เกิดขึ้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ล็อกหลบอย่างเชี่ยวชาญและเหมือนว่าพระเอกของเรานั้นจะไล่มันไม่ทันเพราะมันได้หลอกพระเอกลงมาตรงชานชาลาและมันก็ขึ้นลิฟต์หนีพระเอกไปอีกทีหนึ่งแต่ชายหนุ่มที่สวมหมวกดำดังกล่าวก็ตามพระเอกมาแล้วก็ซิบบอกพระเอกให้รู้ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นหลบหนีไปที่ไหนท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็ตามทันจนได้พระเอกกระโดด clothesline แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อด้วย side headlock จนในที่สุดก็สามารถจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้สักทีซึ่งเวลานั้นตำรวจที่ลุงจางโทรแจ้งก็มาด้วยนะครับพระเอกหาเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาคืนคุณป้าแล้วล่ะครับป้ากล่าวขอบคุณในความช่วยเหลือจากพระเอกจนลุงจางต้องบอกว่าไม่ต้องตอบแทนบุญคุณอะไรพระเอกหรอกพระเอกก็แค่ทำสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเองครับนอกจากนี้พระเอกยังได้รับเสียงปรบมือจากคนภายในสถานีรถไฟฟ้าที่ช่วยจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกด้วยและพระเอกเนี่ยก็ถูกขอถ่ายรูปโดยคนในสถานีรถไฟฟ้าอย่างเท่เลยล่ะครับส่วนชายสวมหมวกดำที่คอยบอกอะไรต่างๆของพระเอกเนี่ยต่อมาเขาได้จ้องมองพระเอกอย่างน่าสงสัยครับ สายสืบชินยังสงสัยเรื่องที่ว่าสายสืบชินไม่ได้โทรแจ้ง 119 แน่ๆตอนหมดสตินะครับที่อยู่บ้านนายจอนน่ะแต่ทำไมเป็นงั้นไปได้สายสืบแพ็กบอกว่าพวกโจรมันคงโทรแบบว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายสายสืบชินหรือเปล่าเพียงแค่ต้องการขโมยของแล้วก็หนีนะครับขณะที่สายสืบแพ็กคุยอยู่กับสายสืบชินนะครับจู่ๆก็มีนักเรียนคนหนึ่งมาที่แผนกสูญหายและเธอก็มาบอกทั้งสองคนว่าแม่ของเธอนั้นหายไปไม่กลับบ้านมา2วันแล้วน้องนักเรียนชื่อว่ามูลโบราหรือน้องโบราส่วนแม่ของโบราชื่อว่ามุนเซยองหรือว่านางมุนนะครับน้องโบราให้ข้อมูลต่อสายสืบชินว่าแม่ของเธอหรือว่านางมุนปกติแล้วจะหายไปหลายๆวันนะครับก็จะแจ้งล่วงหน้านะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกที่จู่ๆนางมุนก็หายไปไม่บอกแถมยังปิดเครื่องมือถืออีกสายสืบแพ็คพยายามถามหาคนอื่นๆในครอบครัวเช่นพ่อของน้องโบราน้องโบรารีบตัดบทว่าเพราะเธอไม่มีใครไงจึงได้มาแจ้งตำรวจด้วยตัวเองครับน้องโบราเน้นย้ำเรื่องที่ว่าเธอกับแม่มีกันอยู่แค่2คนสายสืบชินได้ขอเบาะแสเพิ่มเติมจากน้องโบราเช่นสถานที่ทำงานแม่หรือว่าคนที่แม่เนี่ยเจอบ่อยๆนะครับน้องโบราได้ให้ข้อมูลว่ามีเพื่อนของแม่คนหนึ่งที่ชื่อจียองแต่น้องไม่มีเบอร์ของน้าจียองนะครับส่วนเรื่องที่ทำงานน้องโบราก็บอกว่าแม่น้องทำงานร้านอาหารครับสายสืบชินมาหาข้อมูลใกล้ๆบ้านของนางมุนแล้วโดยสายสืบชินเจอเข้ากับเจ้าของบ้านเช่าเจ้าของบ้านเช่าบอกว่านางมุนน่ะไม่ได้ทำงานที่ร้านอาหารแต่เป็นร้านเหล้าต่างหากอีกทั้งชอบหิ้วผู้ชายเนี่ยกลับมาที่บ้านอีกด้วยสายสืบชินไม่ค่อยอยากจะเชื่อสิ่งที่เจ้าของบ้านบอกสักเท่าไหร่ครับนอกจากนี้ชาวบ้านรอบๆยังบอกสายสืบแพ็กอีกว่านางมุนไม่เคยกลับบ้านมากสุดถึง 3-4 วันเลยครับไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวก็คงจะกลับมาอีกด้านหนึ่งนางมุนถูกจับอยู่ในสภาพไร้สติโดยชายหมวกดำปริศนาเมื่อตอนสายสืบชินไปบ้านนายจอนครับทางด้านพระเอกนะครับลุงจางก็ทักว่าพระเอกไม่เห็นตอนที่อยู่คาเฟ่หรือยังไงเรื่องชายที่น่าสงสัยที่สวมหมวกดำที่คาเฟ่อะพระเอกเลยตอบว่าเขาเห็นไงจึงได้จับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้นะครับขณะที่ลุงจางกำลังคุยกับพระเอกเรื่องนี้น้องจงอาก็วิ่งลงมาจากชั้น2ด้วยความร้อนรนและเปิดข่าวให้ลุงจางและพระเอกดูโดยเนื้อหาข่าวเกี่ยวกับพระเอกที่เป็นพลเมืองดีผู้กล้าหาญจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้นั่นเองครับลุงจางบ่นน้องจงอาเรื่องปิดโรงรับจำนำแสนดีไปแล้วแต่ยังไม่หางานทำครับน้องจงอาเลยบอกว่าตอนนี้ครอบครัวของเธอห่วงอยู่เรื่องเดียวก็คืออยากให้น้องจงอาเนี่ยกลับไปรับข้าราชการเหมือนเดิมแต่น้องไม่อยากทำแล้วครับเดี๋ยวเธอจะกลับไปที่บ้านต่างจังหวัดและคุยเรื่องนี้ให้รู้เรื่องกับพ่อแม่นะครับพระเอกบอกให้น้องจงอากลับไปทำงานการที่มั่นคงนั่นแหละดีที่สุดแล้วทว่าน้องไม่พอใจอย่างมากครับเพราะคิดว่าสิ่งที่เธอเลือกนั้นถูกต้องเธอขอเงินค่าเช่าบ้านจากพระเอกที่พูดมากแล้วล่ะพระเอกและลุงจางได้แต่เงียบแล้วก็ซัดลามยอนกันต่อซะอย่างนั้น แก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างว่ามันนึกว่าไปเก็บเงินกู้ตามคำสั่งของลูกพี่ก็เลยทำเช่นนั้นกับคุณป้าไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์รายนี้นะครับมีชื่อว่านายอันซังจุนหรือว่านายอันนะครับร้อยเวรไม่เชื่อสิ่งที่นายอันอ้างเรื่องเก็บเงินกู้ร้อยเวรบอกว่าเขายังอนุโลมให้นายอันเพราะว่าเป็นความผิดครั้งแรกแต่ยังไงก็ต้องกลับมาขึ้นศาลให้การนะครับและในวันนี้นั้นนายอันจะถูกปล่อยตัวไปก่อนแล้วจะเรียกกลับมาสอบสวนใหม่สุดท้ายแล้วนายอันก็ถูกปล่อยตัวแล้วล่ะขณะที่นายอันโทรไปบอกลูกพี่เรื่องที่ว่ารอดมาได้แล้วก็ไม่ได้บอกเรื่องราวอะไรตำรวจนะครับจู่ๆก็มีรถคันนึงส่องไฟมาที่ด้านหลังแล้วก็ขับตรงมาหานายอันจากนั้นนายอันเนี่ยก็ถูกแทงครับโดยหลังจากถูกแทงนายอันก็ถูกนำมือถือเก็บไปด้วยชายสวมหมวกดำชุดวอร์มที่ทางสายยืนมองนายอันอย่างสายตาหน้าหวาดกลัวครับ ลุงจางมาที่บ้านและเปิดบันทึกคนหายที่เขารวบรวมเอาไว้ กระทั่งก็พบคุณป้าที่เจอในคาเฟ่แล้วล่ะครับ โดยจริงๆแล้วคุณป้าแกชื่อว่าป้าคิมมยองจาหรือว่าป้าคิมนะครับ โดยที่ป้าคิมเป็นหนึ่งในคนที่ลูกสาวสูญหายไปเช่นกัน ลูกสาวของเธอชื่อว่าอึนฮี ลุงจางและป้าคิมเคยไปเรียกร้องนะครับ แล้วก็ยืนหน้าทำเนียบฟ้า เพื่อเรียกร้องรัฐให้ช่วยตามหาลูกสาวของพวกเขาครับ โดยเช้าวันต่อมาลุงจางก็มาที่บ้านของป้าคิม ป้าคิมกำลังถูกพวกชาวบ้านบ่นเรื่องที่ไม่ยอมเซ็นสัญญาย้ายบ้านที่รัฐเสนอเงินชดเชยให้นะครับ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวนั้นกำลังจะถูกพัฒนาครับ เพื่อนบ้านทุกๆคนต่างก็ยอมรับข้อตกลงรับเงินชดเชยจากรัฐกันหมดแล้วล่ะครับ แต่เหลือแค่ป้าคิมเนี่ยแหละครับที่ไม่ยอมรับเงินนั่น นั่นเพราะว่าป้าคิมยังคงรอคอยน้องอึนฮีลูกสาวกลับมาที่บ้านนั่นเอง ลุงจางเข้ามาในบ้านของป้าคิมแล้วล่ะครับ จากนั้นลุงจางก็มาช่วยเหลือป้าคิมแล้วก็แกล้งทำเป็นจะถ่ายรูปพวกชาวบ้าน เพื่อเอาไปฟ้องตำรวจนะครับในข้อหาบุกรุก จึงทำให้สุดท้ายแล้วพวกเพื่อนบ้านเนี่ยก็กลับบ้านกันไปแล้วล่ะครับ ลุงจางพูดคุยกับป้าคิม โดยมีการพูดคุยว่าแต่ก่อนนั้นพวกเขานั้นมักจะปรึกษาพูดคุยกันในเรื่องของลูกสาวของทั้งคู่ที่หายไป ป้าคิมบอกว่าป้าคิมจำได้แล้วล่ะครับว่าลุงจางคือใคร เธอเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่ว่าไม่ได้ย้ายออกจากคำสั่งของรัฐนะครับ เพื่อนบ้านก็พากันขับไล่เธอ โดยป้าแกก็ยังอยู่ที่บ้านนี้เพื่อมีความหวังว่าน้องอึนฮีลูกสาวเนี่ยจะกลับมาที่บ้านนั่นเองครับ ป้าคิมพังนึกถึงตอนลูกสาวกลับมาบ้านเสมอ ซึ่งวันหนึ่งนะครับอึนฮีกลับมาที่บ้านจากการเรียน อึนฮีเนี่ยเรียนคณะแพทย์นะครับ คนเป็นแม่อย่างป้าคิมจึงรู้สึกภูมิใจในตัวลูกเป็นอย่างมาก อึนฮีจะย้ายไปอยู่หอนะครับ ป้าคิมเลยซื้อโทรศัพท์มือถือให้อึนฮีเนี่ยเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งสมัยนั้นโทรศัพท์จอพับกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากแล้วก็แพงมากเลยล่ะครับ น้องอึนฮีกอดขอบคุณแม่ที่ซื้อมือถือสุดแพงให้เธอใช้ และนั่นก็ผ่านมา 20 ปีแล้วล่ะครับ ที่อึนฮีนั้นหายไปไม่กลับมาที่บ้านเลย ป้าคิมกล่าวว่าการไม่รู้ข่าวคราวของลูกสาวอ่ะเป็นอะไรที่ปวดใจมาก การที่โดนชาวบ้านสาปส่งอ่ะเธอไม่สนใจเลยนะครับ เธอกลัวเพียงแค่ว่าหากลูกสาวกลับมานั้น แล้วเธอจะไม่รู้นั่นเองครับ ป้าคิมถามลุงจางว่าลุงจางน่ะเข้าใจความรู้สึกของเธอดีกว่าใครใช่ไหมล่ะ ลุงจางได้แต่นิ่งเงียบรับฟังและรู้สึกเข้าใจป้าคิมครับ ขณะเดียวกันนั้นก็มีหมายสารมาแจ้งว่าห้ามป้าคิมเข้าใกล้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าพักยองจุนหรือว่านายพักครับ โดยนายพักก็คือแฟนเก่าของลูกสาวป้าคิมอย่างอึนฮีนั่นเองครับ พระเอกที่ได้รับมอบรางวัลพลเมืองผู้กล้าหาญเขาก็ยิ้มร่าอย่างน่าภาคภูมิใจครับ พระเอกกลับมาที่บ้านก็เจอกับชายหมวกดำสวมชุดวัยรุ่นชายดังกล่าวมีชื่อว่าโออิวยอง หรือว่าพี่อิวนะครับ พี่อิวจับมือพระเอกไม่ให้เดินเข้าบ้านแล้วล่ะครับ พระเอกจำได้แล้วว่าพี่อิวคือชายที่นั่งใส่เมื่อวานนี้อีกคนหนึ่งที่คอยบอกเรื่องราวต่างๆแก่เขา พระเอกถามพี่อิวว่าตามพระเอกมาทำไมทว่าน้องจงอาก็ออกมาพอดีนะครับ น้องจงอามาถามว่าพระเอกมีเรื่องอะไรหรือเปล่า หรือมีคนทำอะไรรถน้องที่จอดอยู่ พระเอกบอกว่ากำลังคุยกับพี่อิวอยู่ไม่รู้ว่าพี่อิวเนี่ยมีอะไรอะนะ แน่นอนว่าน้องจงอาก็ขำนะครับที่พระเอกคุยอยู่คนเดียว จากนั้นเธอก็เดินผ่านพี่อิวไป และนั่นหมายถึงว่าพระเอกของเรากลับมาเห็นผีอีกครั้งในรอบ2ปีแถมยังเป็นผีที่อยู่นอกหมู่บ้านวิญญาณอีกด้วยครับน้องจงอาเข้าใจแล้วว่าพระเอกนั้นอาจจะเห็นผีอีกแล้วจึงถามพระเอกอย่างเป็นห่วงในเรื่องเห็นผีแต่ทันใดนั้นน้องจงอาก็ต้องไปก่อนเพราะแม่เธอเนี่ยโทรมาตามให้กลับไปบ้านนะครับพระเอกถามเลยว่าพี่อิวนั้นตายไปแล้วใช่ไหมเพื่อทวนสิ่งที่เขาคิดอีกครั้งจนทำให้แม่ลูกคู่หนึ่งเนี่ยที่เขาไม่เห็นวิญญาณนะครับก็กลัวพระเอกที่พูดคนเดียวเลยล่ะพี่อิวชัวเดินผ่านประตูบ้านพระเอกเข้าไปพระเอกบ่นพี่อิวที่จู่ๆก็เข้ามาบ้านคนอื่นตามใจชอบแถมยังเล่นกับน้องหมาอีกพระเอกถามพี่อิวว่ามาจากหมู่บ้านดูโอนหรือยังไงแต่ว่าหมู่บ้านดูโอนนั้นผีออกมาไม่ได้นะครับพี่อิวอธิบายว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าออกมาได้ยังไงแล้วก็มีพระเอกนี่แหละครับที่เห็นพี่อิวพระเอกทำใจเชื่อไม่ลงที่เห็นผีนอกหมู่บ้านดูโอนพี่อิวตัดบทพระเอกกำลังบ่นอยู่ด้วยกันบอกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่พระเอกไล่จับเมื่อวานน่ะตอนนี้ตายแล้วครับพี่อิวเริ่มเล่าวันที่นายอันน่ะถูกแทงให้กับพระเอกฟังวันนั้นพี่อิวได้ตามคนที่แทงนายอันไปนอกจากพวกมันจะแทงนายอันแล้วพวกมันยังได้ลักพาตัวผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดเจ้าสาวไปยังโกดังร้างแห่งหนึ่งด้วยโดยผู้หญิงมีชื่อว่าชเวจองอาหรือว่าน้องชเวนะครับชายสองคนนี้ได้ฉีดบางอย่างใส่น้องชเวอีกด้วยพี่อิวบอกป้ายทะเบียนรถต่อพระเอกให้ลองไปสืบดูด้วยครับพี่อิวขอร้องให้พระเอกนั้นช่วยเหลือน้องชเวผู้หญิงในชุดแต่งงานด้วยทว่าพระเอกของเรากลับปฏิเสธพลางบอกให้พี่อิวเนี่ยไปแจ้งตำรวจด้วยตัวเองนะพี่อิวเลยอ้างว่าตัวเองตายไปเมื่อ3ปีก่อนจะช่วยน้องชเวได้อย่างไรถ้าหากพระเอกไม่เชื่อก็ลองไปตรวจค้นดูแล้วกันโดยพี่อิวก็แนะนำตัวเองนะครับว่าชื่อเต็มว่าชื่ออะไรพระเอกสรุปแล้วเราว่าตกลงจะให้พระเอกน่ะตามดูน้องชเวที่ถูกลักพาตัวไปโกดังร้างใช่ไหมพี่อิวเลยบอกว่าลองไปดูนะครับพี่อิวอ่ะก็แค่มาหาพระเอกเพื่อบอกเรื่องนี้เฉยๆนะครับจากนั้นพี่อิวก็จากพระเอกไปโดยไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติมพระเอกก็เลยโวยแล้วก็เดินตามพี่อิวไปทว่าพี่อิวนั้นก็หายไปแล้วครับพระเอกมาเจอกับลุงจางที่กำลังจะเข้าบ้านแทนพระเอกบอกลุงจางว่าเขาเห็นผีอีกครั้งลุงจางเลยบอกว่ารู้ตั้งแต่วันที่คาเฟ่แล้วล่ะครับโดยพี่อิววันนั้นน่ะก็มาที่คาเฟ่นะครับแล้วก็แทนที่จะเดินเข้าประตูแต่ว่าพี่อิวดันเดินทะลุผ่านกระจกไปแทนพระเอกบ่นลุงจางที่ไม่บอกเขาตั้งแต่วันนั้นพระเอกเลยพูดสรุปว่าลุงจางและพระเอกนั้นกลับมาเห็นผีอีกครั้งกันแล้วนั่นเองครับ พระเอกและลุงจางมาถึงโกดังร้างที่พี่อิวบอกว่าพบชายที่น่าสงสัย2คนลักพาตัวผู้หญิงในชุดเจ้าสาวมาแล้วล่ะครับแน่นอนว่ามันก็ไม่เจอเบาะแสอะไรเนื่องจากที่พี่อิวเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนะครับพระเอกได้โทรตามสายสืบชินมาที่นี่ด้วยโดยพระเอกก็บอกสายสืบชินว่าเจอผู้หญิงใส่ชุดแต่งงานที่นี่แหละครับสายสืบชินแจ้งพระเอกว่าทะเบียนที่พระเอกบอกว่าให้สืบดูเป็นป้ายทะเบียนปลอมนะครับส่วนผู้หญิงใส่ชุดแต่งงานที่ชื่อว่าชเวจองอานั้นยังไม่มีชื่อในบัญชีที่ถูกแจ้งว่าเป็นผู้สูญหายครับสายสืบชินถามด้วยความสงสัยว่าใครเป็นคนแจ้งเบาะแสที่พระเอกมาบอกสายสืบชินพระเอกเลยบอกปัดๆเนียนๆว่าใครแจ้งเนี่ยสำคัญตรงไหนนะครับสายสืบชินมองแวบเดียวก็ทราบในทันทีว่าผีต้องมาบอกพระเอกและลุงจางอีกแล้วแน่ๆครับพระเอกเริ่มเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับผีที่เขาเห็นนั่นก็คือวันนั้นแหละครับที่คาเฟ่กับลุงจาง พระเอกนั้นกลับมาเห็นผีอีกครั้งและผีตนนั้นก็ช่วยเหลือในการจับนายอันแก๊งคอลเซ็นเตอร์สายสืบชินจึงแจ้งเรื่องที่ว่านายอันที่พระเอกจัดการไปตอนนี้ถูกพบเป็นศพตายแล้วนะครับจากการถูกแทงจริงๆกล้องวงจรปิดบริเวณสถานที่เกิดเหตุก็ไม่มีอีกด้วยพระเอกบอกให้สายสืบชินนั้นลองสืบเรื่องคนที่ชื่อโออิวยองดูเผื่อได้อะไรเพิ่มเติมสายสืบชินบ่นพระเอกที่เรียกสายสืบชินออกมาเจอตามใจชอบจากเบาะแสของผีเนี่ยมันไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่นะครับพระเอกเลยบอกว่าเขาอยากวางมือเรื่องนี้แล้วเหมือนกันแต่เขาดันกลับไม่เห็นไงก็เลยต้องทำแบบนี้นะเมื่อสายสืบชินไปพระเอกบ่นลุงจางเรื่องที่ว่าทำเหมือนว่าเขาเป็นคนบ้าต่อหน้าสายสืบชินทั้งที่ลุงจางเนี่ยก็เห็นพี่อิวด้วยนะครับพระเอกบอกว่าไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้อีกแล้วลุงจางเลยบอกว่าพระเอกจะไม่เกี่ยวข้องจริงๆหรือยังไงเดี๋ยวพี่อิวยงหรือว่าพี่อิวยิ่งยงอะไรนั่นน่ะก็ต้องกลับมาหาพระเอกในไม่ช้าแน่นอน สายสืบชินมาเจอกับน้องโบราโดยสายสืบชินมาบอกว่ากำลังตามหานางมูลอย่างเต็มที่นะครับให้น้องโบรานั้นไม่ต้องเป็นห่วงน้องโบรารู้ว่าแม่ของตนเองนั้นไม่ได้ทำงานในร้านอาหารแบบที่เธอคิดครับเธอพูดเชิงน้อยใจว่าแม่ไม่ยอมบอกเธอเรื่องทำงานในร้านเหล้าให้กับสายสืบชินฟังสายสืบชินได้แต่ปลอบน้องว่าเรื่องนางมูลทำงานอะไรอ่ะไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องตามหานางมูลให้เจอหากน้องโบรานึกอะไรออกเกี่ยวกับแม่ก็ให้บอกสายสืบชินได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามน้องโบราก็โอเคตามนั้นสายสืบชินเริ่มสืบเรื่องพี่อิวตามที่พระเอกบอกทว่าในฐานข้อมูลคนหายนั้นก็ไม่มีปรากฏชื่อพี่โออิวยองอะไรนั่นเลยครับ น้องจงอามาฉลองกับเพื่อนๆสมัยเรียนด้วยกันกระทั่งก็รู้แล้วว่าเพื่อนของพวกเขาหายไปตอนวันแต่งงานและนั่นก็คือน้องชเวจองอาที่พี่อิวบอกกับพระเอกนั่นเองครับน้องจงอาพาเพื่อนๆไปที่สน.และถามความคืบหน้าเกี่ยวกับน้องชเวแน่นอนว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าครับ พระเอกและลุงจางกลับมากันที่บริเวณที่เจอหมู่บ้านดูอนด้วยกันครับพวกเขามองไปอีกฟากหนึ่งที่เคยเห็นหมู่บ้านดูอนแน่นอนว่าพวกเขาทั้งคู่มองไม่เห็นหมู่บ้านดูอนกันครับพวกเขาก็เลยสงสัยกันว่าทำไมถึงเห็นพี่อิวได้พี่อิวเกี่ยวข้องอะไรกับลุงจางและพระเอกกันแน่พระเอกยังคงโบกมือลาหมู่บ้านดูอนแม้จะไม่เห็นแล้วก็ตามแต่ครับลุงจางและพระเอกเถียงกันเรื่องที่ว่าฝั่งของหมู่บ้านดูอนกันอีกแล้วแล้วก็เหมือนกับตอนจบของภาคที่1เลยนะครับ ป้าคิมมาเจอกับนายพักแฟนเก่าของลูกสาวเมื่อ 20 ปีก่อนแล้วล่ะครับปัจจุบันนายพักทำงานเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลศัลยกรรมเสริมความงามแห่งหนึ่งแน่นอนว่าป้าคิมถูกไล่ออกมาจากโรงพยาบาลศัลยกรรมดังกล่าวโดยตอนนั้นพี่อิวก็ตามมาดูป้าที่ถูกไล่ด้วยนะครับนายพักออกมาแล้วล่ะป้าคิมขอร้องให้นายพักคืนอึนฮีลูกสาวของเธอมาทว่านายพักปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องพังบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปป้าคิมโวยวายเนื่องจากนายพักชอบบอกว่าจะติดต่อกลับมาหาป้าคิมแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ติดต่อกลับมานั่นเองครับป้าคิมกำลังโวยวายอยู่ทันใดนั้นตำรวจก็มาพาตัวป้าคิมออกไปตามคำสั่งศาลที่ห้ามเข้าใกล้นายพักครับลุงจางเล่าเรื่องป้าคิมให้กับพระเอกฟังแล้วล่ะเรื่องที่ว่าป้าคิมกำลังตามหาอึนฮีลูกสาวเหมือนที่ลุงจางเคยเผชิญลุงจางเล่าว่า นายพักอดีตแฟนของน้องอึนฮีไปอยู่เมืองนอกแล้วกลับมาเปิดโรงพยาบาลศัลยกรรม นอกจากนี้นายพักยังชอบหลบหน้าป้าคิมอยู่เรื่อยเวลาป้าคิมขอเข้าพบ จนสุดท้ายแล้วป้าคิมก็ถูกคำสั่งศาลเนี่ยไม่ให้เข้าใกล้นายพักนะครับพระเอกเลยแนะนำว่าควรให้ป้าคิมอย่าไปเจอนายพักตอนนี้ดีที่สุดแล้วล่ะครับ แล้วค่อยหาวิธีถูกต้องทางกฎหมายเนี่ยไปคุยกับนายพักแทน ลุงจางได้รับสายจากป้าคิมแล้วว่าตอนนี้ป้าคิมกำลังอยู่ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมของนายพัก พระเอกและลุงจางเลยรีบมาหาป้าคิมกัน ป้าคิมร้องไห้อย่างหมดแรงและถามหาอึนฮีลูกสาวอย่างใจเสีย เมื่อลุงจางมาถึงเธอก็ร้องไห้พลางบอกว่านายพักต้องรู้แน่ๆว่าอึนฮีลูกสาวของป้าคิมนั้นอยู่ที่ไหน แต่นายพักนั้นไม่ยอมบอกครับ ป้าคิมขอโทษที่ต้องโทรหาลุงจางให้มาหานะฮะ ลุงจางเลยบอกว่าไม่เป็นไรครับ ลุงจางเข้าใจความรู้สึกนั้นเป็นอย่างดีนั่นเองครับ พระเอกหยิบใบปลิวอึนฮีขึ้นมาดูแล้วล่ะ ทันใดนั้นพี่อิวก็มากระซิบข้างๆพระเอก พระเอกก็ตกใจจัดๆเลยล่ะครับ เนื่องจากพี่อิวดันมากระซิบแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงนั่นเองฮะ พระเอกเลยตอบพี่อิวไปว่าอย่ามายุ่งกับพระเอก เพราะพระเอกตัดสินใจแล้วเลยว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพี่อิวและวิญญาณผีอะไรต่อไปนะครับ พี่อิวอ้างว่าตนรู้ว่าอึนฮีนั้นอยู่ที่ไหน พระเอกเริ่มสนใจในสิ่งที่พี่อิวพูดแล้วล่ะครับ สายสืบชินเจอน้องชเวที่พระเอกบอกแล้วล่ะครับ โดยน้องชเวถูกตรวจพบที่บริเวณชายหาด เธอตายอยู่ข้างโขดหินอย่างน่าสงสารในชุดเจ้าสาวครับ พระเอกลากพี่อิวมาคุยกันเงียบๆ แล้วพระเอกก็บ่นเรื่องที่ว่าพี่อิวให้เลขทะเบียนปลอมมา แล้วก็พระเอกอะไปหมู่บ้านดูอนมาแล้วก็มองไม่เห็นวิญญาณในหมู่บ้านดูอนแล้วก็ไม่เห็นหมู่บ้านดูอนแล้วนะครับ พระเอกไล่ให้พี่อิวอะไม่ต้องมาหาเขาอีกต่อไป ถ้าหากยังโกหกเรื่องราวต่างๆขึ้นมา พี่อิวบอกว่าเขาไม่ได้โกหกครับ เพราะพี่อิวไม่เคยบอกว่าตนเองนั้นมาจากหมู่บ้านดูอน พระเอกยังคงไล่พี่อิวไปไกลๆอยู่ครับ ทันใดนั้นพระเอกก็ได้รับสายจากสายสืบชินแจ้งเรื่องที่ว่าน้องชเวที่พระเอกเคยบอกอ่ะตายแล้วนะครับ และใส่ชุดแต่งงานแบบที่พระเอกบอกด้วย พระเอกเลยกลับมาคุยกับพี่อิวอีกครั้ง พระเอกถามพี่อิวว่าเห็นหน้าคนร้ายที่ทำร้ายน้องชเวหรือเปล่า แน่นอนว่าพี่อิวตอบว่าเห็นนะครับ มีด้วยกันถึง2คน คนหนึ่งเนี่ยมีรอยสักบนแขน สวมหมวกดำแล้วก็ใส่ชุดดำนะครับ พี่อิวถามพระเอกว่าพระเอกจะเชื่อเขาได้หรือยังว่าเขานั้นไม่ได้โกหก ในที่สุดพระเอกก็ยอมเชื่อแล้วแหละว่าพี่อิวนั้นเห็นอึนฮีจริงๆ พี่อิวบอกให้พระเอกและลุงจางมาที่นิคมอุตสาหกรรม3ครับ โดยนิคมดังกล่าวนั้นเป็นนิคมอุตสาหกรรมร้างนะครับ พระเอกและลุงจางเดินเข้าไปในซอยลึกลับในนิคม3พระเอกและลุงจางเจอเข้ากับหมู่บ้านวิญญาณอีกที่หนึ่งแล้วจนได้ โดยพระเอกเอากล้องมือถือมาส่องดูนะครับเพื่อเช็คให้แน่ใจ และในมือถือกับที่เห็นด้วยตาของพวกเขานั้นก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยในมือถือเป็นรูปของนิคมอุตสาหกรรมปกติ แต่ในสายตาของลุงจางและพระเอกนั้นเห็นเป็นหมู่บ้านวิญญาณแห่งใหม่ ลุงจางและพระเอกอุทานออกมาว่ายังมีหมู่บ้านวิญญาณอีกนอกจากหมู่บ้านดูอน ในที่สุดพี่อิวก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วล่ะครับ แล้วเขาก็ได้พาพระเอกและลุงจางเข้าไปในหมู่บ้านนิคมอุตสาหกรรมครับ อีกด้านหนึ่งในหมู่บ้านมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งสั่นไหว แล้วก็มีป้าคนหนึ่งนั้นเดินออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต โดยป้าดังกล่าวเนี่ยเปรียบเสมือนหัวหน้าของหมู่บ้านเธอชื่อว่าคังอึนชิว หรือว่ากัปตันคังนั่นเองครับ และกัปตันคังคือใครนั้นเราจะรู้กันในอีกไม่ช้านี้ครับ แต่ก่อนไปรู้ว่ากัปตันคังคือใคร ขอเล่าเรื่องราวย้อนไปตอนต้นที่โทมัสคุยกับใครบางคนอยู่เรื่องพระเอกและลุงจางกันครับ และชายหนุ่มปริศนาที่โทมัสเล่าเกี่ยวกับพระเอกและลุงจางว่าเป็นคนดีเคยช่วยหมู่บ้านดูโอนและตามหาศพให้คนในหมู่บ้านก็คือโออิวยงหรือว่าพี่อิวของเรานั่นเองนะครับ พี่อิวรู้เรื่องนี้จากโทมัสครับ เขาจึงได้ออกตามหาพระเอกและลุงจาง เพื่อให้กลับมาช่วยเหลือคนในหมู่บ้านวิญญาณแห่งใหม่ในนิคมอุตสาหกรรม 3 ครับ นอกจากนี้นั่นหมายถึงว่าตอนท้ายเรื่องภาคที่ 1 ที่บอกว่าโทมัสถูกพบโครงกระดูกแล้วเนี่ยแต่ร่างยังไม่หายไปนั้นก็ยังเป็นเรื่องที่น่าสงสัยอยู่ครับ แต่ถ้าเฉลยตอนนี้ก็คงจะหมดสนุกกันนะครับ เพราะฉะนั้นฟังเรื่องราวไปเรื่อยๆ จะมีเฉลยออกมาครับ กลับมากันที่เรื่องราวในหมู่บ้านนิคมกันต่อครับ พระเอกเข้ามาในหมู่บ้านวิญญาณแห่งใหม่และมองไปรอบๆ แน่นอนว่าทุกๆอย่างนั้นมีความคล้ายคลึงกับหมู่บ้านดูโอนอย่างบอกไม่ถูก พี่อิวแนะนำให้ลุงจางและพระเอกเนี่ยให้เนียนเป็นคนตายไปด้วย เพื่อไม่ให้คนในหมู่บ้านนั้นแตกตื่น พระเอกกับลุงจางเลยบอกว่าเห็นอย่างเงี้ยพวกเขาเนียนเก่งจะตายไม่ต้องห่วงนะครับ ขณะที่ลุงจางและพระเอกกำลังคุยกับพี่อิวอยู่นั้น กัปตันคังก็โบกมือเรียกหยองๆให้ทั้ง3คนนั้นไปหาเธอครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Missing the Other Side part แรกในภาคที่ 2 ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการสรุปเนื้อหา สปอยซีรีส์ที่ได้สาระแล้วก็ความรู้แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สนับสนุนทุกช่องทางของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ